รักเขาก็ทนต่อไป หลับตาไปนั่นแหละ ตาบอดไปซะ จกตาตัวเองออกซะ จะได้ไม่ต้องหลับ เรื่องแค่นี้มึงยังทนอยู่ได้ มองเห็นโทษไม่มากพอเลยเหรอ มึงทุกข์ร้อนหนักหนาสาหัสขนาดนี้ยังมีหน้ามาพูดว่าหลับตาข้างหนึ่งเพื่อที่จะได้มีชีวิตอยู่กับเขาต่อไป แม้เขาจะทำเลวทำชั่วทำเลวทรามต่ำช้ากับมึงขนาดไหนมึงก็ไม่สนใจ ขอแค่ได้อยู่กับเขาแล้วก็นั่งกอดนอนกอดเขาร้องไห้น้ำตาไหลทุกคืน เพราะรักเขา มึงลืมตาแหกตาดูให้เต็มตาว่าผัวมึงมันชั่วขนาดไหน มึงไม่คิดจะแหกตาดูล่ะมึงไปหลับตาทำไมเปิดตาดูสิ มึงหลับตาแล้วเมื่อไหร่มึงจะเห็น มาอ้างแต่ว่ารักเขารักเขาแหกตาดูเข้าไปสิ ถ้ามันจะปิดมึงเอาไม้จิ้มฟันทางไว้ เวลามันพยายามหลับมันจะได้เจ็บ มึงจะได้รู้ตัวสักทีว่ามันเจ็บขนาดไหน จะได้เลิกหลับตา มึงจะได้ลืมตา